สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเสนอวิจารณ์วรรณกรรมเรื่องใบไม้ที่หายไป ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่ได้รับรางวัลสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนค่ะ ประวัติผู้เขียน จีรนันท์ พิชญ์ปรีชา เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2498 ที่อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เป็นลูกคนกลางในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 3 คนค่ะ ซึ่งแต่เดิมเป็นครู ต่อมาลาออกมาเปิดร้านขายหนังสือ ชื่อสิริบรรณาการ ที่ครอบครัวมีร้านหนังสืออยู่แล้วค่ะ ทำให้ตนมีนิสัยรักการอ่านมาตั้งแต่เด็ก อีกทั้งยังชอบเขียนกลอนด้วยค่ะ และมีผลงานลงพิมพ์ในชัยพฤกษ์และวิทยสารมากมายค่ะ เรื่องย่อเป็นเรื่องราวที่สะท้อนความคิด ความหวัง และปลุกจิตสำนึกของหนุ่มสาวในยุค 14 ตุลา 2516 ให้เชื่อมั่นในศรัทธาอันบริสุทธิ์ของตนเอง ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมที่มืดมนให้สว่างไสวด้วยพลังของหนุ่มสาวกวีนิพนธ์เรื่องนี้ เป็นเรื่องราวเชิงบันทึกของชีวิตตอนหนึ่งของผู้ประพันธ์ ตั้งแต่ได้เริ่มเข้าไปร่วมขบวนจวนจนกระทั่งได้ตระหนักความจริงของชีวิตที่ถูกธรรมชาติกำหนด สาระบันทึกนี้มีทั้งความใฝ่ฝัน ปรัชญาชีวิต และอุดมการณ์ของคนหนุ่มสาว ซึ่งเหตุการณ์ที่ตามมาคือกลุ่มนักศึกษาได้หนีเข้าป่ากับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ใช้ชีวิตในป่า เธอต้องพบความยากลำบาก คิดถึงบ้าน การค้นหาความหมายของชีวิตที่เต็มไปด้วยขวากหนาม แต่เธอก็สามารถทำตามอุดมการณ์ของตัวเองจนสำเร็จ และกลายเป็นวีรกรรมและตำนานที่ตรึงตราตรึงใจในยุคสมัยนั้น เปลี่ยนมือที่อ่อนนิ่มเป็นหลิมเหล็ก เรามาดูเกี่ยวกับการตั้งชื่อเรื่องกันนะคะ ผู้แต่งได้ตั้งชื่อเรื่องได้อย่างลึกซึ้งกินใจ เหมาะสมกับเนื้อหาที่ต้องการเล่า โดยมีชื่อเรื่องว่าใบไม้ที่หายไป ซึ่งเป็นการตั้งชื่อเรื่องที่ได้สะท้อนกับเนื้อหาที่ได้นำเอาเรื่องของชีวิตขบวนนักศึกษาที่ต้องวายชีวา เพื่อต้องการเรียกร้องความยุติธรรมกลับมาสู่สังคมไทย จึงได้นำคำว่าใบไม้มาเปรียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนคำว่าที่หายไปก็หมายถึงนักศึกษาที่วายชีวาในเหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะ เกี่ยวกับตัวละครในวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ ผู้แต่งนำเสนอตัวละครโดยใช้รูปแบบการนำเสนอทางอ้อม ไม่มีการบรรยายแบบตรงไปตรงมา แต่จะแทรกลงไปในบทกลอน ซึ่งผู้อ่านสามารถรู้จักตัวละครได้ผ่านพฤติกรรม การกระทำ คำพูด ผู้แต่งมีน้ำเสียงและความคิดต่อตัวละครของเรื่อง เป็นไปในลักษณะของความหวัง ความกล้าหาญ และความโศกเศร้าค่ะ ฉากและสถานที่ สถานที่แรกนั่นก็คือป่าค่ะ เป็นฉากที่เขาต้องใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขา จากชีวิตที่เคยอยู่ในสังคมเมือง ต้องใช้ชีวิตความเป็นอยู่ดังคนที่ต้องถูกตามล่า ทำให้ตัวละครได้บรรยายความรู้สึกออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ สถานที่ที่สองมหาวิทยาลัย ฉากที่เป็นการลุกฮือของนักศึกษาที่ต้องทนกับการกดขี่มาเนิ่นนานค่ะ สถานที่ที่ 3 ทุ่งนา ฉากที่แสดงความอัดอั้นใจของตัวละครที่มีต่อสังคมในสมัยนั้น กับการต่อสู้และเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ และสถานที่ที่ 4 สวนยาง เป็นฉากที่ตัวละครต้องออกจากบ้าน ทำให้ตัวละครรู้สึกอาลัยอาวรณ์ที่จะต้องจากบ้านไปค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับแนวคิดของเรื่องกันนะคะ ในวรรณกรรมเรื่องใบไม้ที่หายไป มีแนวคิดหลักที่ผู้เขียนต้องการพูดถึงความไม่เป็นธรรมของการเมืองไทยค่ะ ซึ่งเป็นเหตุทำให้มีผู้คนบริสุทธิ์จำนวนมากต้องตายอย่างน่าใจหายเลยค่ะ ซึ่งผู้แต่งได้พูดถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่พรากชีวิตของผู้คนเหล่านั้นจากครอบครัว โดยไม่มีวันที่เขาเหล่านั้นจะหวนกลับคืนมาได้ค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายทารุณของรัฐบาลในยุคนั้น รัฐบาลไม่ใช่แค่ปิดลมหายใจของคนเหล่านั้นเพียงอย่างเดียว สำหรับคนที่ยังมีลมหายใจ ก็เปรียบเสมือนกับคนที่ตายทั้งเป็นในเวลาเดียวกันค่ะ เรามาดูกลวิธีการนำเสนอเรื่องของเรื่องนี้กันนะคะ ผู้แต่งนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมและชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้ประพันธ์ได้สัมผัสมาจากความเป็นจริงค่ะ เพื่อเป็นสื่อกลางในการตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้น และสะท้อนทางสังคมการเมือง อารมณ์ความรู้สึก และความกล้าของบุคคลในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งวรรณกรรมเรื่องนี้มีการใช้กลวิธีสื่อผ่านบทกวีที่แฝงไปด้วยความศรัทธา ความปวดร้าวเศร้าในจิตใจ เพื่อสื่อสารความคิดความรู้สึกไปยังผู้อ่าน ให้ผู้อ่านเข้าใจแจ่มชัดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ส่วนเกี่ยวกับการบรรยายนะคะ การบรรยายผู้แต่งทำได้ดี เมื่ออ่านแล้วทำให้เกิดการมโนภาพอย่างชัดเจน ชวนเกิดความรู้สึกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเป็นการบรรยายภาพเหตุการณ์ในชีวิตจริงค่ะ ตัวอย่างเช่น แผ่นดินใหม่ตะหง่าหลังการล้าง สิ้นทุกอย่างที่เคยเผยและผัน โลกอยู่บนฐานบรรทัดปัจจุบัน และแดนฝันสันตินี้ไม่มีคน เรามาดูภาษาที่ผู้แต่งใช้กันนะคะ ในเรื่องสำนวนภาษาที่ใช้สามารถสื่อความหมายได้อย่างชัดเจน ประพันธ์ได้ซึ้งกินใจ เข้าใจง่าย ใช้ภาษาที่สละสลวยค่ะ ภาษาในการสื่ออารมณ์ออกมาผ่านบทกวีได้อย่างลงตัว เช่น ขอปลอบขวัญทุกคนที่ล้นทุกข์ ด้วยแววสุขสกาวใสในเวหา จะกล่อมเกลาชาวดินทุกวิญญาณ ให้เย็นตาเติมยิ้มอิ่มอารมณ์ นอกจากนี้ภาษาที่ใช้ยังมีจุดเด่นในการนำเอาสุนทรียภาพทางด้านเสียงในวรรณกรรม และสุนทรียภาพทางด้านความหมายมาใช้ในการประพันธ์ด้วยค่ะ ในเรื่องนี้มีคุณค่าทางด้านสุนทรียภาพทางด้านเสียงในวรรณกรรมค่ะ มีการเล่นคำซ้ำเพื่อเน้นเสียง ในวรรณกรรมเรื่องนี้เป็นกลวิธีที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งคุณภาพทางเสียงและความหมายในขณะเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ไม่เคยมีรุ้งงามในความฝัน ไม่มีวันสุขลืมลือหมองไหม ไม่ต้องการหวานล้ำน้ำคำใคร ไม่อยากได้สิ่งมายา ค่านิยม ซึ่งการเล่นซ้ำคำในวรรณกรรมเรื่องนี้เป็นกลวิธีที่สร้างความไพเราะและสื่อความหมายด้านอารมณ์ ย้ำอารมณ์ความรู้สึกให้เด่นชัดหนักแน่นมากขึ้นค่ะ ส่วนสุนทรียภาพทางด้านความหมายในวรรณกรรมของเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีอุปลักษณ์ในวรรณกรรมเรื่องนี้เป็นกลวิธีการเปรียบเทียบของสิ่งสองสิ่งว่าเป็นสิ่งเดียวกันหรือเท่ากัน ตัวอย่างเช่น สิ่งผูกมัดศรัทธาเบื้องหน้านั้น คือความฝันฝังใจเคยไหลหลง เอาศักดิ์ศรีชีวามาวางลง เป็นเดิมพันแกมทนงกึ่งจงใจ และในเรื่องนี้ยังมีการใช้คำอุปมาด้วยค่ะ ในเรื่องนี้เป็นกลวิธีการเปรียบเทียบของสิ่งสองสิ่งว่าเหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ผ่านปีเดือนเหมือนคืนตื่นจากหลับ ดื่มด่ำกับชีวิตนิมิตใหม่ ก็คืนฟื้นตื่นตนนามคนไทย ที่ใฝ่ฝันสร้างสังคมอุดมการณ์ เรามาดูเนื้อหาเกี่ยวกับด้านวรรณศิลป์นะคะ ผู้ประพันธ์ใช้ภาษา ถ้อยคำและกลวิธีการเขียนที่มีพลังถ่ายทอดอารมณ์ และความคิดของตนเองสู่ผู้อ่านได้ดีเลยค่ะ อีกทั้งยังสามารถผสานจินตนาการให้กลมกลืนได้กับประสบการณ์ในชีวิตจริงอีกด้วยค่ะ เรามาดูข้อคิดด้านสังคมหรือว่าคุณค่าที่ได้จากเนื้อหาเรื่องนี้นะคะ ผู้แต่งได้บอกเล่าประสบการณ์ชีวิตและข้อคิดมากมายของตนผ่านงานเขียน และผู้แต่งยังได้สอดแทรกมุมมองทางการเมือง รวมถึงความรักชาติ ความหวังดีต่อประชาชนคนไทยด้วยกัน ทำให้อ่านแล้วรู้สึกมีความรักชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกประการหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของวรรณกรรมเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือกลวิธีการแต่งเป็นกลอนค่ะ ผู้แต่งใช้คำเรียบกระชับ แต่เต็มไปด้วยพลังความบริสุทธิ์ของหนุ่มสาว ภาษามีรูปแบบกระทัดรัด และผู้เขียนไม่ได้วิจิตรบรรจงกับการสัมผัสมากเกินไป แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งการสัมผัสในวรรคและการใช้คำซ้ำ กลอนจึงมีความไพเราะเสนาะหูค่ะ และวรรณกรรมเรื่องใบไม้ที่หายไปนี้ ยังเป็นวรรณกรรมที่เป็นกระจกสะท้อนมุมมองทางการเมืองได้อย่างชัดเจน ผ่านปลายปากกาของผู้เขียนนั่นเองค่ะ น่าจะถือได้ว่าเป็นบันทึกแห่งประวัติศาสตร์ แห่งอารมณ์ และความรู้สึกของคนร่วมยุคสมัยค่ะ เป็นกวีนิพนธ์เพื่อประชาชนและชีวิตที่ได้อรรถรสหลากหลายมุมมอง และลุ่มลึกของคนรุ่นใหม่จนกล้าพูดได้เต็มปากว่าศรัทธาผลงานเล่มนี้ด้วยความจริงใจนั่นเองค่ะ จัดทำโดยนางสาว suraida wayeh รหัสนักศึกษา 6320210163 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาและวรรณคดีไทยชั้นปีที่ 2 ค่ะ